นี่คือเผื่อน้องๆจะยังไม่รู้นะคะ ชินชูก้านี้นะคะ เป็นไอจีที่มีแต่สกุชชี่แรนะคะ ขาย อันนี้เนี่ยเป็นเค้กไอบลูมรุ่นเก่านะคะ สังเกตดู มันจะเหมือนกับของที่พี่โพสต์ลงไป นี่นะคะ ใครที่สะสมจะรู้นะคะว่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่เป็นยังไง ของแท้ของปลอมเป็นยังไง ของปลอมเนี่ยมันจะมีที่ห้อยด้วยนะคะ แล้วของปลอมรุ่นแรกเลยอะมันก็จะแข็งมาก แต่อันเนี้ยมันสโลว์นะคะ แล้วก็ไม่มีที่ห้อย แล้วก็จะเหมือนของน้องเหมียวเลยนะคะ ลองเข้าไปดูได้นะคะ อันนี้เป็นคลิปที่น้องเขาบีบ เดี๋ยวสักพักเขาจะมีบีบเค้กไอบลูมนะคะ คือบางคนนะคะ ถ้าจะมาเม้นถามว่าแท้ไหมคะพี่อะไรเงี้ย ก็ได้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่แท้นี่โกหกอะไรเงี้ย มันไม่ใช่นะ คือก็ต้องดูด้วยนะคะ โอเค เมื่อกี้เขาบีบไปแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรพี่จะมาอธิบาย คือใครที่ชอบ ที่รู้ว่ามันเป็นของแท้ก็ซื้อ ใครไม่ทราบก็เงียบซะ แล้วก็ไม่ต้องซื้อนะคะ อันนี้คือโกรธมากนะ โอเค ที่มาว่าพี่ว่าโกหกอะไรเงี้ย ไม่ชอบอย่างแรงเลย ถ้ามีสามัญสำนึกนะคะ ขอโทษพี่ด้วยนะคะ